คุณเคยถูกคนที่คุณรักที่สุดหักหลังต่อหน้าตาไหม เขากลับมาพร้อมแฟนเก่าจากต่างประเทศ โยนเช็ค5 ล้านใส่หน้าแล้วพูดว่าออกไปจากชีวิตฉันซะ แต่เขาไม่รู้เลย ว่าเงิน5 ล้านนั่น จะเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ทำให้เขาต้องชดใช้ทั้งชีวิต เพราะผู้หญิงที่เขาทิ้งไป ไม่ได้อ่อนแออย่างที่เขาคิด เสียงฝนกระทบหลังคาบ้านดังเปาะแปะ กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ ฉันนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาหนังสีเทาในห้องรับแขก มือกำถ้วยกาแฟที่เย็นชืดตั้งแต่เช้า เสียงประตูเปิดดังแกรก ฉันเงยหน้าขึ้นเห็นเขา นนท์สามีของฉัน ในมือของเขามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ และผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามหลังเข้ามา เธอสูง ผิวขาวจัดผมสีน้ำตาลอ่อนตัดสั้นเรียบหรู รอยยิ้มของเธอดูมั่นใจเหมือนรู้ดีว่าเธอมีสิทธิ์อยู่ตรงนี้ ฉันกลืนน้ำลายลงคอ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง นี่ใคร ฉันถามเสียงเบาแต่แววตาฉันสั่นไหว เขาหันมามองฉันด้วยสายตาเย็นชา เมียเก่าฉัน เขาตอบเรียบๆ เธอกลับมาจากอังกฤษฉันจะอยู่กับเธออีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนมีดคมที่แทงเข้ากลางอก ร่างฉันแข็งนิ่งความเงียบกดทับทั้งห้อง เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังดังอยู่ นนท์แล้วฉันล่ะ น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นที่ขอบตา เขาไม่ตอบเขาเดินไปที่โต๊ะกลางห้องหยิบเช็คจากกระเป๋าเสื้อ โยนลงบนโต๊ะตรงหน้าฉัน กระดาษบางๆใบนั้นสะท้อนแสงไฟ ตัวเลข5 ล้านบาทเด่นชัด เอาไปเขาพูดเสียงแข็ง นี่คือค่าชีวิตของเธอออกไปจากชีวิตฉันซะ เสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นเบาๆ เธอวางมือบนแขนเขาแล้วมองฉันด้วยสายตาสงสารที่เต็มไปด้วยความสะใจ อย่าทำเรื่องให้มันยากเลยนะ เธอพูดเสียงหวาน ผู้หญิงอย่างเธอไม่มีทางชนะหรอก ฉันมองเช็คตรงหน้า ภาพความทรงจำระหว่างฉันกับเขาไหลกลับมา วันที่เราซื้อบ้านหลังนี้ วันที่เขาจับมือฉันตอนคลอดลูกวันที่เราสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน ทุกอย่างพังลงในวินาทีเดียว เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอกช้าๆ ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบเช็คนั้น ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย เงิน5 ล้านบาท ฉันพูดเบาๆ มันซื้อความซื่อสัตย์ของคนได้จริงๆเหรอ เขาไม่มองหน้าฉันเห็นเพียงแผ่นหลังของผู้ชายที่ฉันเคยรักสุดหัวใจ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนแปลกหน้าไปแล้ว ฉันยืนขึ้นสูดหายใจลึก น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ฉันไม่ปาดออก ฉันยื่นเช็คคืนให้เขา เก็บไว้เธอเสียงฉันสั่น เพราะสิ่งที่เธอขายไปวันนี้ ไม่ใช่ฉันแต่เป็นหัวใจของตัวเอง เธอหัวเราะเบาๆอีกครั้ง น่าสงสารจัง ฉันหันมองตรงไปยังประตู ในแววตาของฉันไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าที่นิ่งสงบ เสียงฝนข้างนอกเริ่มซาลง แต่ภายในหัวใจของฉันกลับมีพายุ ที่ไม่มีวันสงบอีกเลย แล้วจู่ๆเสียงเล็กๆดังขึ้นจากชั้นสองของบ้าน แม่ พ่อกลับมาแล้วเหรอ เสียงนั้นหยุดทุกอย่างในห้องให้เงียบลงทันที มือของเขาชะงัก หญิงสาวคนนั้นหันมองขึ้นบันไดด้วยสีหน้าประหลาดใจ แต่สายตาของฉันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจเลย ความเจ็บปวดที่กลายเป็นความเข้มแข็งในที่สุด เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งลงบันไดมาอย่างรวดเร็ว ร่างของพายลูกสาววัย7 ขวบของฉันปรากฏตรงขั้นสุดท้าย เธออยู่ในชุดนอนลายหมีสีน้ำเงิน ผมเธอยุ่งนิดหน่อยจากการเพิ่งตื่น แต่รอยยิ้มของเธอสว่างจนทำให้หัวใจฉันปวดร้าว พ่อ เธอตะโกนพร้อมรอยยิ้ม เธอวิ่งไปกอดขาของนนท์แน่น นนท์ชะงักมือเขาแข็งทื่ออยู่กลางอากาศ หญิงสาวคนนั้นขมวดคิ้วมองภาพตรงหน้าด้วยความไม่พอใจ พายคิดถึงพ่อมากเลย เสียงใสๆของลูกสะท้อนก้องทั่วห้อง ฉันยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยหัวใจสั่นระรัว เขาเงยหน้าขึ้นมามองฉันเพียงแวบเดียวก่อนหลบตา เหมือนรู้สึกผิดแต่ไม่กล้ายอมรับ พาย เขาเรียกลูกเบาๆ เสียงของเขาสั่นนิดๆจนฉันได้ยินชัด พ่อมีเรื่องต้องคุยกับแม่ก่อนนะลูกไปเล่นข้างบนก่อนดีไหม พายส่ายหน้าแรงๆ ไม่เอาพายอยากอยู่กับพ่อพ่อหายไปนานพ่อไม่รักพายแล้วเหรอ หญิงสาวคนนั้นเริ่มขยับตัว เธอก้าวมาข้างหน้าแล้วพูดเสียงเรียบ หนูจะพ่อหนูกับแม่หนูกามีเรื่องผู้ใหญ่ ต้องจัดการกันเธอขึ้นไปเล่นก่อนนะคะ แต่พายขมวดคิ้วเธอหันมามองผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาสงสัย ป้าเป็นใครทำไมพูดแบบนั้นกับพาย ฉันเห็นสีหน้าของผู้หญิงคนนั้นแข็งค้าง เธอไม่ชินกับการถูกเด็กพูดสวนแบบนี้ ฉันกลั้นยิ้มไว้แม้หัวใจยังปวดอยู่ก็ตาม พายมานี่ลูก ฉันเรียกเบาๆ เธอวิ่งมากอดฉันแน่น กลิ่นแชมพูจากผมของลูกทำให้ฉันอยากร้องไห้ ไม่เป็นไรนะลูกแม่อยู่ตรงนี้ นนท์มองภาพนั้นสีหน้าเริ่มอ่อนลง แต่ผู้หญิงคนนั้นจับแขนเขาแน่นขึ้น อย่าใจอ่อนสินเธอแค่เล่นละคร คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟในหัวใจฉัน ฉันหันไปมองเธอตรงๆ ถ้าการเป็นแม่ที่ปกป้องลูกตัวเองคือการเล่นละครงั้น ฉันคงเป็นนักแสดงที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เธอเบิกตากว้าง แต่ยังยืนนิ่งไม่ถอย เธอไม่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านนี้อีกต่อไปนนท์ตัดสินใจแล้ว ฉันหันมามองเขา จริงเหรอนนท์เธอตัดสินใจแล้วจริงๆเหรอ เขาไม่ตอบ เพียงแค่หลบสายตาฉันแล้วพูดเบาๆ มันจบแล้วพลอย เสียงฝนเริ่มแรงขึ้นอีกครั้ง สายฟ้าแลบผ่านหน้าต่าง พายกอดฉันแน่นจนฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในตัวเธอ แม่พ่อไม่อยู่กับเราจริงๆเหรอ ฉันลูบหัวลูกเบาๆ ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ตรงนี้เสมอ หญิงสาวคนนั้นถอนหายใจแรง นนท์พาเธอออกไปเธอฉันไม่อยากเสียเวลา แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดูแล้วหน้าของเขาเปลี่ยนทันที ดวงตาเขาเบิกกว้างสีหน้าซีดลงในพริบตา เกิดอะไรขึ้นหญิงสาวถาม เขาไม่ตอบทันที เพียงแค่มองหน้าจอแล้วเสียงเขาเบาแต่สั่น แม่ฉัน รถชน ทั้งห้องเงียบสนิท เสียงฝนด้านนอกยังคงดัง แต่ในห้องกลับเหมือนเวลาหยุดหมุน อะไรนะหญิงสาวพูดเสียงสูง แม่เธอ อยู่โรงพยาบาลไหน โรงพยาบาลสิริวัฒนา เขาตอบเสียงแผ่ว แล้วรีบคว้ากุญแจรถ แต่ก่อนที่เขาจะก้าวออกจากบ้านฉันพูดขึ้น รอด้วยฉันไปด้วย เขาหันมามองฉัน ไม่จำเป็นพลอย เธอจะไปหาแม่เธอแล้วให้ใครอยู่กับลูก น้ำเสียงฉันมั่นคงจนเขาชะงัก ถ้าแม่เธอเห็นฉันไม่อยู่เธอคิดว่าแม่จะสบายใจไหม เขานิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเบาๆ หญิงสาวคนนั้นมองเราทั้งคู่ด้วยความไม่พอใจ ฉันไปด้วยสิ ไม่ต้องฉันพูดก่อนที่นนท์จะเอ่ย เธอไม่ใช่คนในครอบครัวนี้ เธออ้าปากจะพูดแต่เสียงของนนท์แทรกขึ้น อยู่ที่นี่แหละฉันจะกลับมา ประตูปิดลงพร้อมเสียงฝน รถของเขาแล่นออกไปบนถนนเปียกชื้น ฉันนั่งเงียบอยู่บนเบาะหลังกอดพายไว้แน่น ในใจฉันเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าพูดออกมา เมื่อถึงโรงพยาบาลแสงสีขาวจากโถงทางเดินสะท้อนเข้าตา กลิ่นยาผสมกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวน พยาบาลพาเราไปยังห้องฉุกเฉิน ร่างของแม่เขานอนนิ่งอยู่บนเตียง สายต่างๆเชื่อมเต็มไปหมด เธอยังมีสติเล็กน้อย ดวงตาอ่อนแรงเปิดขึ้นช้าๆ เมื่อเห็นฉันเธอยิ้มจางๆ พลอย เสียงแหบเบาออกจากริมฝีปาก ฉันรีบจับมือเธอ แม่ไม่ต้องพูดมากนะค่ะแม่จะหายดีแน่ๆ เธอส่ายหน้าเบาๆ มือที่เย็นเฉียบของเธอกุมมือฉันไว้แน่น อย่าทิ้งลูกชายแม่ เขาหลงผิด เขาแค่สับสน นนท์ยืนนิ่งอยู่ปลายเตียง น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตาเขา แม่ เขาพูดเสียงแผ่ว แม่ของเขายิ้มบางๆแล้วหันไปมองลูกชาย ถ้าวันหนึ่งลูกเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป อย่าร้องไห้เพราะมันสายเกินไปแล้ว เสียงเครื่องวัดชีพจรดังที เส้นกราฟบนหน้าจอค่อยๆแบนลง พยาบาลกรูเข้ามา เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น แต่หัวใจของฉันรู้ดี เธอจากไปแล้ว นนท์ทรุดลงคุกเข่า มือเขากุมหน้าผากน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันยืนเงียบอยู่ข้างๆมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ปวดจนชา เธอจากไปโดยที่ให้อภัยเธอแล้ว ฉันพูดเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้นมองฉันดวงตาแดงก่ำ พลอยฉัน ไม่ต้องพูดอะไร ฉันตัดบท คำขอโทษไม่อาจเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้ พายเดินเข้ามาจับมือฉันไว้แน่น แม่เรากลับบ้านกันเถอะ ฉันพยักหน้า แต่ก่อนออกจากห้องฉันหันกลับไปมองเขาอีกครั้ง บางครั้งคนเราต้องเสียบางอย่างไป เพื่อรู้ว่ามันมีค่าขนาดไหน เขาไม่ตอบ เพียงแค่มองเราสองแม่ลูกเดินจากไป หลายวันผ่านไป บ้านหลังเดิมยังคงอยู่ แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างเงียบลงเหมือนโลกหยุดหายใจ ฉันเก็บของบางส่วนใส่กระเป๋า เตรียมย้ายไปอยู่บ้านแม่ของฉันที่ต่างจังหวัด พายช่วยฉันเก็บตุ๊กตาใส่กล่อง แม่เราจะไม่กลับมาที่นี่อีกใช่ไหม ฉันเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบเบาๆ ถ้าลมวันหนึ่งพัดพาเราให้กลับมา แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ฉันเปิดออกเห็นนนท์ยืนอยู่ ใบหน้าเขาซูบลงมากดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจ ในมือเขามีบางสิ่ง เป็นกรอบรูปของเราสามคน ฉันเจอรูปนี้ในห้องนั่งเล่น เขาพูดเสียงแผ่ว มันทำให้ฉันรู้ว่า ฉันโง่แค่ไหน ฉันมองเขาเงียบๆ เธอจะให้ฉันพูดอะไรล่ะนนท์ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันไล่เธอออกวันนั้น เพราะความโลภความโง่และคำพูดของคนอื่น น้ำตาเขาเริ่มไหล แต่ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีแม้แต่หัวใจตัวเอง ฉันสูดหายใจลึก นนท์บางสิ่งเมื่อแตกแล้วมันต่อได้แต่รอยร้าวจะไม่หายไป เขายืนนิ่ง ในดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมพลอย ฉันส่ายหน้าเบาๆ โอกาสไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้แต่เป็นสิ่งที่เธอต้องสร้างเอง พายเดินออกมาจากห้อง เธอถือกระเป๋าใบเล็ก พ่อ เธอเรียกเสียงสั่น นนท์ทรุดตัวลงนั่งยื่นมือไปกอดลูกแน่น พ่อขอโทษลูกพ่อรักลูกนะ พายร้องให้กอดพ่อกลับแน่น ฉันยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจปวดร้าวแต่สงบ บางสิ่งในตัวฉันเหมือนถูกปลดปล่อย เมื่อเขาปล่อยลูกออกจากอ้อมกอด ฉันหันหลังให้เขา ลาก่อนนนท์เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง ฉันอุ้มพายขึ้นรถ ขับออกจากบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำ ในกระจกมองหลังฉันเห็นเงาของเขายืนอยู่กลางสายฝน ถือกรอบรูปนั้นไว้แน่น แต่ในมือของฉันมีเพียงมือเล็กๆของลูก ที่จับไว้แน่นไม่ยอมปล่อย และในใจของฉัน ไม่มีความแค้นอีกแล้ว มีเพียงความเข้มแข็งที่เกิดจากความเจ็บปวด ข้างหน้าถนนยาวไกลและเปียกฝน แต่ฉันรู้ดีว่าทุกก้าวที่ขับไป คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่ฉันเลือกด้วยหัวใจของตัวเอง เสียงล้อรถบดไปบนถนนเปียกฝน ไฟหน้ารถสะท้อนกับละอองน้ำที่ลอยอยู่กลางอากาศ ฉันมองถนนยาวตรงหน้ามือจับพวงมาลัยแน่น หัวใจเต้นช้าแต่มั่นคง พายหลับอยู่เบาะหลังเสียงหายใจเบาๆของเธอทำให้ฉันรู้สึกสงบ แต่ความคิดในหัวกลับไม่หยุด ภาพนนยืนอยู่กลางฝนยังวงเวียนในใจไม่หาย ฉันถอนหายใจยาว ความทรงจำทั้งหมดเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำไม่รู้จบ วันที่แต่งงาน วันที่เราสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน วันที่เขาโยนเช็ค5 ล้านตรงหน้า ฉันเหลือบมองกระจกหลังอีกครั้ง แสงไฟรถคันหนึ่งตามหลังมาไกลๆ ฉันคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นทางรองรถคันนั้นก็ยังตามมา ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ หัวใจเต้นแรงขึ้น ฝนตกหนักจนมองทางแทบไม่เห็น ฉันขับช้าลงแต่รถคันนั้นก็ขับช้าลงตาม หรือว่าฉันพึมพำเบาๆ มือเริ่มสั่นนิดๆ ฉันมองหาป้ายที่พักหรือร้านใกล้ๆ แต่ไม่มีเลย รอบข้างเป็นเพียงป่าและถนนเปียกลื่น ทันใดนั้นพายก็สะดุ้งตื่น แม่ถึงไหนแล้ว ฉันยิ้มฝืน อีกไม่นานลูกแม่แค่หาทางเข้าหมู่บ้าน เสียงเครื่องยนต์ของรถคันหลังดังใกล้ขึ้น ไฟหน้าส่องเข้ามาแรงจนตาฉันแสบ แม่มีคนตามเราเหรอ เสียงพายสั่นเล็กน้อย ฉันไม่ตอบ แค่จับพวงมาลัยแน่นขึ้น ทันใดนั้นรถคันหลังบีบแตรเสียงดังลั่น ฉันเหยียบเบรกทันที รถคันนั้นแซงขึ้นมาด้านหน้า ฉันมองผ่านกระจกเห็นคนขับชัดเจน ใบหน้าที่คุ้นเคย นนท์เขาจอดรถขวางกลางถนน ฉันจอดรถห่างออกมานิด ฝนยังตกหนัก ไฟหน้ารถทั้งสองคันส่องเข้าหากัน เหมือนฉากสุดท้ายของเรื่องที่ยังไม่จบ ฉันเปิดประตูลงจากรถ น้ำเย็นเฉียบซึมเข้ารองเท้า เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังรัว เขาเดินเข้ามาใบหน้าซีดเหมือนคนไม่ได้หลับหลายวัน เธอจะทำอะไร ฉันถามเสียงเข้ม เขาไม่ตอบ เพียงแต่ยื่นซองเอกสารสีขาวให้ฉัน นี่คือโฉนดบ้าน ฉันโอนให้เธอแล้ว ฉันมองซองในมือเขา ฉันไม่ต้องการสิ่งนั้นนน แต่มันคือสิ่งเดียวที่ฉันเหลือให้เธอได้เขาพูดเสียงสั่น ฉันอยากให้เธอกับพายมีที่อยู่ที่ปลอดภัย ฉันยืนนิ่ง เสียงฝนกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงสายตาที่เรามองกัน ทำไมต้องตามฉันมาในคืนนี้ เขากลืนน้ำลาย เพราะฉันเพิ่งรู้ความจริง ฉันขมวดคิ้ว ความจริงอะไร เขาหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า เปิดคลิปวิดีโอสั้นๆให้ฉันดู เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่เขาโยนเช็คให้ฉัน ในมุมนั้นเห็นชัดว่าผู้หญิงคนนั้น แฟนเก่าของเขา ใส่ยาบางอย่างลงในกาแฟของเขาก่อนกลับบ้านวันนั้น เธอใส่อะไรในนั้น เสียงของเขาในคลิปถามเบาๆ แค่ช่วยให้เธอฟังฉันง่ายขึ้น ผู้หญิงคนนั้นตอบยิ้มยิ้ม ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน นนท์ ฉันถูกหลอกทุกอย่างพลอย ฉันจำอะไรไม่ได้ในวันนั้น น้ำตาเขาไหลปนกับฝน ฉันเพิ่งรู้เมื่อเพื่อนที่ทำงานเจอคลิปนี้ในกล้องหน้าบ้าน ฉันนิ่งไป ภาพวันนั้นย้อนกลับมาในหัวอีกครั้ง คำพูดเย็นชาคำสั่งให้ฉันออกไป แต่ตอนนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ แล้วเธอล่ะเธออยู่ไหนตอนนี้ หนีไปต่างประเทศแล้ว เขาตอบเสียงแข็ง ตำรวจออกหมายเรียกแต่ยังจับไม่ได้ ฉันมองหน้าเขา แล้วฉันจะทำอะไรได้อีกนนท์เขาก้าวเข้ามาใกล้ ฉันไม่ขอโอกาสกลับมาแต่ขอโอกาสได้ชดใช้ ฉันเงียบ ฝนตกแรงจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าเขา แต่เสียงหัวใจของเขาฉันได้ยินชัด ฉันไม่อยากให้ลูกโต โดยรู้ว่าพ่อของเธอเป็นคนเลว น้ำเสียงเขาสั่น ขอให้ฉันได้อยู่ข้างๆภายในฐานะพ่อก็ยังดี ฉันหลับตา ภาพลูกสาววิ่งเข้ากอดเขาในวันก่อนลอยเข้ามาในหัว เธอยังรักพ่อของเธอแม้ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันไม่รู้ว่าฉันจะให้อภัยเธอได้ไหม ไม่เป็นไร เขาตอบทันที ฉันไม่ต้องการการให้อภัยแค่ขอให้ได้ทำสิ่งถูกต้อง ฉันหันกลับไปมองรถ พายมองออกมาจากหน้าต่างดวงตาใสส่องแสงในความมืด เธอยิ้มเมื่อเห็นพ่อ ฉันถอนหายใจยาว ขึ้นรถเถอะนนท์เราคงไม่ควรยืนกลางฝนแบบนี้ เขาพยักหน้า ทั้งสามคนนั่งอยู่ในรถ ความเงียบแผ่คลุมอยู่ครู่หนึ่ง แม่จะกลับบ้านเหรอพายถาม ฉันมองลูกในกระจก ใช่ลูกแต่เราจะเริ่มบ้านใหม่ด้วยกัน นนท์มองฉันผ่านกระจกหน้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความสำนึก ขอบคุณนะพลอย ฉันไม่ตอบ เพียงขับรถต่อไปในความมืด ไฟถนนส่องเป็นแสงสีทองระยิบ เสียงฝนเริ่มเบาลง ไม่นานรถอีกคันหนึ่งแล่นสวนมา ฉันเห็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งในรถนั้น แฟนเก่าของเขา หัวใจฉันเต้นแรง นนท์ฉันเรียก เขาหันมามองและเห็นเหมือนกัน เธอยิ้มจากในรถ ก่อนจะหักพวงมาลัยเข้าหาเราด้วยความเร็วสูง เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมแรงกระแทกมหาศาล ทุกอย่างมืดสนิท เสียงเครื่องวัดหัวใจดังแผ่วในห้องสีขาว กลิ่นยาฆ่าเชื้ออบอวล ฉันลืมตาช้าๆ แขนขาขยับไม่ได้ แสงไฟจ้าเจ็บตา แม่ เสียงพายเบาๆดังข้างหู ฉันพยายามหันมอง เธอนั่งข้างเตียงน้ำตาเต็มหน้า แม่ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ข้างนอก ฉันพยายามจะพูด แต่เสียงออกมาแผ่วเบา พ่อ เป็นยังไงบ้างลูก พายสะอื้น พ่อ พ่อช่วยแม่ไว้เขาเจ็บมากเลย หัวใจฉันเหมือนถูกบีบแน่น น้ำตาไหลลงข้างแก้มช้าๆ ประตูห้องเปิดออก หมอเดินเข้ามาพร้อมเสียงเครื่องวัดชีพจรในอีกห้องที่ดังที เขาอยู่ในห้องฉุกเฉิน พยาบาลพูดเบาๆ ฉันพยายามขยับตัวแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ทุกอย่างเริ่มพร่า เสียงของพายเบาลง แม่แม่อย่าร้องนะพ่อบอกว่า ถ้าแม่ตื่นเมื่อไรให้บอกว่าเขารักแม่ที่สุดในโลก หัวใจฉันสั่น ภาพนนในสายฝนย้อนกลับมาอีกครั้ง รอยยิ้มสุดท้ายก่อนทุกอย่างมืด เสียงหมอเรียกในห้องฉุกเฉินดังแว่วมาถึง หัวใจหยุดเต้นแล้วเร็วๆ ฉันพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายขยับไม่ได้ น้ำตาไหลไม่หยุด นน เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาว แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เวลาผ่านไปหลายเดือน หลุมฝังศพเล็กๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัด พายวางดอกไม้สีขาวลงบนพื้นหญ้า ฉันยืนอยู่ข้างเธอมือถือรูปครอบครัวไว้แน่น ลมพัดเบาๆกลิ่นดินหลังฝนตกลอยมา แม่ จ้าลูก พ่อคงอยู่บนฟ้าใช่ไหม ใช่ลูกพ่อมองเราจากบนฟ้าอยู่แน่ๆ พายยิ้มจางๆ งั้นพายจะเป็นคนดีเหมือนพ่อ ฉันก้มลงกอดลูกแน่น น้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้อบอุ่น เพราะในความสูญเสีย ฉันได้เรียนรู้ว่าความรักแท้ ไม่เคยหายไปไหน ในมือฉันมีจดหมายหนึ่งฉบับ เป็นลายมือของนนท์ที่เขียนไว้ก่อนจากไป ขอโทษที่เข้าใจเธอช้าไปแต่ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเสียสละ ฉันพับจดหมายนั้นเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ มองท้องฟ้าที่มีแสงอาทิตย์ลอดผ่านเมฆ หัวใจฉันสงบ พร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพื่อเขาเพื่อพาย และเพื่อหัวใจของฉันเอง เสียงลมพัดแผ่วผ่านต้นไม้ใหญ่ในวัด กลีบดอกไม้สีขาวปลิวกระจายบนพื้นหญ้าเปียก ฉันยืนเงียบมองชื่อของนนท์บนป้ายหินเย็น หัวใจฉันยังเต้นช้าแต่ไม่ปวดอีกแล้ว พายวางตุ๊กตาหมีตัวเล็กไว้ข้างหลุม แม่พายอยากให้พ่อมีของเล่นด้วย ฉันยิ้มบางๆลูบหัวลูก พ่อคงดีใจมากแน่ลูก เสียงระฆังจากโบสถ์ดังขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงอำลาจากที่ไกล ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงส่องลอดผ่านเมฆ ฝนหยุดตกแล้ว แต่กลิ่นดินหลังฝนยังอบอวล หลังพิธีเผาศพทุกอย่างดูเงียบ ญาติพี่น้องกลับไปหมดเหลือเพียงฉันกับลูก และพ่อของนนท์ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ ใบหน้าเขาแก่ลงมากในเวลาไม่กี่เดือน พลอย เสียงเขาเบาแต่มั่นคง แม่ของนนท์ฝากกล่องหนึ่งไว้ก่อนตายบอกให้เธอถ้าวันหนึ่งลูกชายแม่ไม่อยู่ ฉันชะงัก กล่องไม้สีเก่าถูกวางลงตรงหน้า ฉันเปิดออกช้าๆ ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าหนังสือแต่งงาน และจดหมายหนึ่งฉบับ ลายมือคุ้นเคยของแม่เขาเขียนว่า ในชีวิตของลูกฉัน ฉันเคยเห็นเขายิ้มจริงๆ ก็เพียงตอนอยู่กับเธอ น้ำตาฉันไหลทันที ขอให้รักของเธอไม่ดับแม้วันที่ไม่มีเขา ฉันหลับตาแน่น หัวใจปวดร้าวแต่เต็มไปด้วยความอุ่น เหมือนมีใครมากอดไว้แน่นในอากาศที่ว่างเปล่า เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน ฉันย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เปิดร้านกาแฟเล็กๆ ชื่อว่าบ้านของพาย ในร้านมีภาพถ่ายครอบครัวติดไว้บนผนัง ผู้คนมักถามเสมอว่าฉันกับเขายังอยู่ด้วยกันไหม ฉันยิ้มและตอบว่า อยู่ แต่ในอีกที่หนึ่ง คืนหนึ่งหลังร้านปิด ฉันนั่งคนเดียวในแสงไฟสลัว เสียงลมพัดผ้าม่านเบาๆ บนโต๊ะมีรูปของนนท์ ฉันวางมือแตะกรอบรูปนั้น เธอคงอยากเห็นพายโตใช่ไหม ขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ฉันลังเลแต่สุดท้ายก็กดรับ คุณพลอยใช่ไหมครับ เสียงชายแปลกดังจากปลายสาย ผมโทรจากสถานีตำรวจกรุงเทพครับเราพบผู้ชายคนหนึ่งบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ และในกระเป๋ามีชื่อของคุณ ฉันชะงักหัวใจเต้นแรง ผู้ชายคนหนึ่ง ใครคะ เขาบอกชื่อว่านนท์ถ้วยกาแฟในมือฉันหล่นแตกกับพื้น ไม่นะ เขาเสียไปแล้ว บางทีอาจมีความเข้าใจผิดครับเขารอดจากอุบัติเหตุ แต่จำอะไรไม่ได้เลย ฉันยืนนิ่งน้ำตาเริ่มไหล เขาอยู่ที่ไหนคะ โรงพยาบาลสมุทรสาครครับ ฉันรีบออกจากร้านทันที ถนนยามค่ำมืดและเปียกจากฝน ลมหายใจฉันที หัวใจเต้นแรงราวจะหลุดจากอก เมื่อถึงโรงพยาบาล ฉันเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วย ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียง ผมยาวขึ้นเล็กน้อยแผลยังไม่หายดี แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ฉันแทบหยุดหายใจ นนท์ฉันพูดเสียงแผ่ว เขามองฉันด้วยดวงตาสับสน คุณคือใครครับ ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนอีกครั้ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ฉันคือคนที่เธอเคยรัก เขาขมวดคิ้ว ผมจำไม่ได้เลยครับ แต่ผมฝันถึงเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งบ่อยมาก เสียงนั้นเหมือนของคุณ ฉันยิ้มทั้งน้ำตา งั้นก็ถือว่าเราได้เริ่มใหม่อีกครั้ง หลายสัปดาห์ผ่านไป ฉันดูแลเขาทุกวัน เราพูดคุยกันเหมือนคนแปลกหน้าที่ค่อยๆรู้จักกันใหม่ พายมาเยี่ยมทุกวันเธอยังไม่กล้าเรียกเขาว่าพ่อ แต่เขามักยิ้มให้เธออย่างอบอุ่น คืนหนึ่งฉันเดินออกไปที่สวนของโรงพยาบาล นนท์ตามออกมา แสงไฟส้มจากเสาไฟสะท้อนบนใบหน้าเขา พลอย เขาเรียกชื่อฉันอย่างชัดถ้อยชัดคำ ฉันหันไปมอง เธอจำฉันได้แล้วเหรอ เขายิ้ม ไม่ทั้งหมดแต่ผมรู้ว่าผมรักคุณแน่ๆ น้ำตาฉันไหลอีกครั้ง เธอพูดแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ งั้นก็แสดงว่าผมไม่เคยเปลี่ยน เขายื่นมือมากุมมือฉันไว้แน่น ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม ฉันพยักหน้า ลมพัดเบาๆกลิ่นฝนเก่าลอยกลับมา เหมือนฟ้ากำลังเริ่มต้นใหม่กับเรา หลายเดือนต่อมา ร้านบ้านของพายเปิดสาขาใหม่ คนแน่นทุกวัน ในร้านมีเสียงหัวเราะเสียงแก้วกระทบโต๊ะและกลิ่นกาแฟหอมอบอวล นนท์ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ เขายังจำบางเรื่องไม่ได้แต่เขาจำวิธีชงกาแฟที่ฉันชอบได้ เขามักพูดกับลูกค้าว่า กลิ่นนี้คือกลิ่นของความรักเก่าที่ไม่เคยตาย พายวิ่งเล่นรอบร้าน หัวเราะเสียงดังจนทุกคนหันมามอง ฉันมองภาพนั้นด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความสุข ในตอนเย็นหลังร้านปิด เราสามคนนั่งมองพระอาทิตย์ตก ท้องฟ้าเป็นสีทองอมส้ม นนท์หันมาพูดเบาๆ ผมฝันถึงแม่อีกแล้วแม่ยิ้มให้แล้วบอกว่าครั้งนี้อย่าทำพลาดอีกนะ ฉันหัวเราะเบาๆ แม่เธอคงสบายใจแล้วล่ะ เขามองฉันนิ่ง ผมสัญญาจะไม่ปล่อยมือคุณอีก ฉันจับมือเขาแน่น ไม่ต้องสัญญาแค่ทำก็พอ ลมเย็นพัดผ่าน เสียงคลื่นจากทะเลไกลๆลอยมาเบาๆ แสงสุดท้ายของวันตกลงบนใบหน้าเราทั้งสาม แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะสงบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันรับสาย เสียงชายแปลกดังจากปลายสาย คุณพลอยใช่ไหมครับผมโทรจากสถานีตำรวจกรุงเทพ หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ มีอะไรเหรอคะ เราพบศพชายคนหนึ่งในแม่น้ำพร้อมกระเป๋าเอกสารชื่อนนท์อายุและเลขบัตรตรงกับสามีคุณ ฉันชะงัก โทรศัพท์เกือบหลุดจากมือ ฉันหันไปมองชายตรงหน้า เขายืนอยู่จริง เขามองฉันด้วยสายตาแปลกใจ พลอยเป็นอะไรไป แต่เสียงปลายสายยังดังอยู่ ร่างเพิ่งขึ้นจากน้ำเมื่อเช้า ฉันหันกลับไปมองอีกครั้ง ในแสงสุดท้ายของอาทิตย์ เงาของเขาไม่สะท้อนบนพื้นอีกแล้ว มือของฉันสั่น ลมหายใจขาดห่วง เขามองฉันแล้วยิ้ม ขอบคุณที่ให้ผมได้อยู่ข้างคุณอีกครั้ง เสียงนั้นค่อยๆจางหาย เขาก้าวถอยหลังเข้ากับแสงสีทอง แล้วหายไปในอากาศเบาๆ พายหันมามอง แม่ พ่อไปไหน ฉันยิ้มทั้งน้ำตา พ่ออยู่ในหัวใจเรานี่ไงลูก ลมพัดแรงอีกครั้ง กลิ่นกาแฟและกลิ่นฝนเก่าลอยผสมกัน ฉันหลับตา รู้ว่ารักครั้งนี้ไม่มีวันตาย เพราะแม้โลกจะพรากเขาไป แต่ความทรงจำของเราจะอยู่ตลอดไปในทุกลมหายใจของฉันและลูก